ครับ
หนึ่งครั้งอ่ะต้องมา
อ่ะพี่ถามจริงๆแล้ววันนี้ต้องมายืนคู่กันมัน
อ่ะ
ครับ
มีความเคอะเขินไหมต่อหน้าไมค์เยอะ
ไม่เคย
ใช่หรอ
เราทำงานได้มันคือการทำงาน
ไม่แต่อาการอาการมันไม่ปกติ
เนี่ย ภาษากาย
เออ
อ่าภาษากายยังไง
กอดอกทำไมไม่
มันลุกลัก
อ่า
มั่นใจ
ลุกลิกลุกลิก
อ่าต่อต่อ
ๆพี่ถามจริงๆเราเป็นแฟนกันไหมพี่ถาม
อะไร เฮ้ย
ว่า
อ่าตอบพร้อมกันนะ หนึ่งสองสามไม่ได้
อานับ
ไม่ได้เป็นค่ะไม่ได้
เป็น
เอาแล้วทำไม
เป็น
หนาไม่จบอ่ะอะไรนะ
เออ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 
ไม่คืออย่างงี้อธิบายเขาว่า
ลูก
partner คือหนูเชื่อว่าทุกๆคนนะคงมีหนึ่งคนที่แบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นอะไรอะแต่สถานะไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ยจะมีอยู่คนหนึ่งที่เรารู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
เออ
ซึ่งความสัมพันธ์ของเราเป็นแบบนั้นใช่คือเราเป็นความสบายใจของกันและกันเป็นเพื่อนคอยเตือนสติคอยให้ความสนุกกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม ใช่
partner การ support กันอะไรอย่างนี้หรอ
support กันใช่คือจริงๆดีใจมากๆที่แบบทุกคนชื่นชอบแล้วก็เหมือนแบบ
ครับบอกใช่
feel จับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบยืนยันตัวนี้เลยว่าเราเป็นเพื่อนกัน
เรา
ทำไม
ค่ะ
มีคน
งั้นพี่ถามย้อนกลับไปมันเกิดจากอะไรขึ้นมา
ยังไม่ยังเคยเคยโดนถามแล้วถ้าต่อไปยังไม่จบเขาจะไม่ได้สิ่ง
เออมันเกิด มันเกิด
จะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้ยินเขาจะตอบ
มันเกิดจากมันเกิดจากอะไรขึ้นมาถึงแบบเฮ้ยมันกลายเป็นแบบเฮ้ยคู่เรามาว้า
เออ
เอาจริงๆนะ เราเหมือนกันมาก
เออเออว่านิสัย
เราเหมือนกันมากมากจนซะแบบเรารู้สึกว่าแบบคือด้วยมาร์คเป็นผู้ชายด้วยแหละแล้วแล้วแล้วหนูก็เป็นผู้หญิงเนี่ยคือพอแบบมันเป็นเหมือนฝาแฝดอะที่แบบเดินมาแล้วแบบเธอเหมือนฉันมากฉันเหมือนเธอมากเวลาน้องๆใน
อืม
จี เอ็ม ที วี ก็จะบอกว่าพี่เหมือนพี่น้ำตาลมากเลยอะพี่เหมือนพี่มาร์คมากเลย
เออใช่ใช่ใช่
คือนิสัยเหรอครับหรือว่าบุคลิกอะไรอย่างนี้ที่เหมือนกัน
เออ น่าจะนิสัยมากกว่าบุคลิกไม่ไม่ไม่ได้เหมือนขนาดนั้น
เออ
ครับแต่ด้านนิสัย
ทำไม พี่ถามแล้วกันอะไรที่เหมือนกันน้ำตาลเหมือนอะไรในตัวมาคนทำก็เหมือนกัน
หนูว่าความจริงใจนะที่ที่เรามีเหมือนกัน
อืม อืม
เปิดมาเป็น
ไม่คือตอบจริงอะ
มันลึกคือตอบจริงเราเป็นคนแบบอาอาจจะเป็นคนที่ตรงๆเหมือนกันแบบว่าใจ
มันดีมันดี เออ
เออใช่ใช่ใช่
ใจเหมือนกัน
เขาทำอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจนะครับ
ทำอะไรเหรอคะคือหนูรู้สึกว่าเวลาหนูทำอะไรไปเนี่ย เขารู้ว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยความต้องการหนูคือแบบเอ้ยอันนี้เล่นนะไม่คิดมากอะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบเออพอพอเราเจอคนที่แบบ รู้สึกคลิกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราอยากมีเขาเป็นเพื่อนเนาะอะไรเงี้ย
แต่ว่าการคิด
อ่ะแล้วมาร์คอะมีอะไรมีอะไรที่เหมือนกับน้ำตาลที่หลายคนบอกว่าเราเหมือนน้ำตาล
มารู้สึกแบบนั้นไหม
น้ำตาลสิ่งที่เหมือนเลยผมว่าน่าจะความแบบช็อต feel
ใส่
ใช่
มันกันเองเหรอ
ช็อตกันเองบ้างหรือว่าแบบชอบชอบแกล้งคนอื่นหรือว่าช็อตคนอื่นเล่นอะไรอย่างเงี้ย ว่าสิ่งนี้จะเป็นแล้วก็มันจะมีคำพูดที่แบบ
มันจะเอามาสี่เลย
คือพอสนิทกันแบบคำพูดแบบเพื่อนกันมันจะจูนเข้าหากันเองโดยไม่รู้ตัวเวลาเวลาเรา
ใช่ใช่เหมือนในกลุ่มแหละ
เวลาเราเอาคำพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่จริงๆเราตอนนี้เรามีคำที่ห้ามพูดแหละ
ขออนุญาตถาม
คือ
พูดไม่ได้
มาความรู้สึกของเราที่มีต่อน้ำตาลเหมือนกันไหมที่น้ำตาลมีต่อเรา
เหมือนกันสิ เพื่อนกันก็รู้สึก
แต่มาก็เคยบอกว่าแบบน้ำตาลอาจจะชอบเขาก็ได้นะแต่แบบไม่แสดงออกแสดงออกแบบนี้
ไม่ถูก
ก็ไม่แน่
น้ำตาลชอบมากไหม
ไม่มาเต้าข่าวเนี่ยพอพูดแล้วพี่
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังมันไม่ได้เต้าข่าว ฉันสันนิษฐานคนเรามันขี้สงสัยได้ป่ะ
ฉันก็เคยคิดว่าเธอชอบฉันหรือเปล่า
เพราะว่าในรายการ
แล้ว และอะไรที่ทำให้คิดว่าฉันชอบเธอ
เพราะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเวลาทำไมคนอื่นถามเธอต้องดูเหมือนเขินอะไรเงี้ย
ก็เรารู้ไงว่าความสัมพันธ์เราเป็นเพื่อนกันแล้วคนมาจิ้นอ่ะเธอเวลาเธอมีเพื่อนแล้วคนไปจับอุ้ยเป็นแฟนกันในห้องเงี้ยมันก็เขินป่ะเธอทำไงถูกไหม
ไม่แต่ในรายการน้ำตาลเขาพูดกันว่าแกชอบฉันแกชอบฉัน
เนี่ยเล่นเยอะถูกไหมอันนี้อันนี้เป็นพยานคือเล่นเยอะ
เอ อ
แกล้งแกล้งไง
กว่าผม
เอาเป็นว่า
แกล้ง
เอาเป็นว่าเราทุกคู่ก็ต่างสงสัยกันว่าแต่ละคนชอบกันหรือเปล่าอย่างนี้ป่ะ
ไม่สงสัยคือเอาง่ายๆคือหลังบ้านหนูก็คุยกันเสมอว่าแบบเอ้ยแบบ
อ่ะ
อ๋อ
เออทำอย่างนี้แล้วแบบแฟนคลับเขาจิ้นว่ะอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วตอนนี้เคลียร์กันยังว่าสรุปต่างคนต่างชอบกันไหม
อ่า ไม่เคยเคลียร์เพราะว่าไม่เคยรู้สึกต่อกัน
ก็เนี่ยก็พวกเราพูดกันแล้วไง
ใช่ไม่เคยไม่เคยเคลียร์เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ใช่ใช่
ใช่
แรงเชียร์แรงคิดจากทางบ้านมีส่วนไหมทำให้อาความรู้สึกเราอาจจะเปลี่ยนได้อะไร
มี อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
พูดดีๆ
เขาจะถามไม่เขาจะถามไม่จบฉันนึกว่าในจากทางบ้านมีผลไหม
พี่เหรอ เออ ก็เราวันรีบตอบไงมา
ที่ทำให้เรามีงานอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้ว่าอันนั้น
เออ
เออใช่จริงๆขอบคุณแบบจริงๆที่เรามีงานคู่กันเลยก็เป็นเพราะว่าแรงเชียร์จากทุกคนเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อ๋อ ใช่ใช่
จะมีโอกาสผีผลักไหมรู้จักไหมว่าผีผลักอ่ะ
ครับ
เฮ้ยน้ำตาลรู้
เอางี้ตอบในสิ่งที่เขาอยากได้ยินไปนะเธอ
เอ๊ะ
เธอฟังเธอ
เธอว่ะเขาเรียกกันว่าเธอว่ะ
ไม่ฟังก่อนตอนสัม
ไม่เธอกับฉันไง
ขอพูดก่อนตอนสัมภาษณ์อยู่อ่ะมันมีรังสีของพี่แจ็คอยู่
อ๋อ
เหมือนว่าตอนดีๆนะตอนนี้
เอาพี่แจ็คอยู่นี่เหรอ
เอาไม่ใช่ไปกันก่อน
เธอเขาอยากได้ยินนี้ฉันรู้เลย
อ่ะพูด
ถ้าพี่แจ็คไม่อยู่
สี่สิบถ้าไม่มีใครจริงๆได้ไหม
ใช่เขาจะเอามาสี่กันเอามาสี่ ได้
ได้อะไร
สี่สิบได้ไหมเหรอ
ได้ไหม
อืม
ให้เธอตอบก่อน
ฉันได้
ได้
ไม่ก็สี่สิบอะถ้าไม่มีจริงๆ
เราจะเราจะคบกัน
ตอนนั้น
ขอคิดดูก่อนได้ไหมขอคิดดู
เออ
เออ
ก่อน
อ่าโอเค
ขอคิดดูก่อนเนอะแล้วเกิดจะคบกัน
ไม่ใช่ถ้าสี่สิบอะจะคบกัน
ถ้าสี่สิบ
โอเค
ถ้ามันไม่มีใครแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไม่รู้
เออ
โอเคคำถามได้ครับอ่ะ พอดีว่าเขาจะเอาสัมภาษณ์คู่
โอเค
อ่ะนี่ไงอยู่ในรายการด้วย
นี่ไง ตาเนี่ย
นนนท์เป็นยังไงบ้างเราอยู่ในรายการเราเห็นเขา
เป็นหลักฐาน
นนนรู้
ทะเลาะกัน
นี่แบบเป็นสักขีพยานนะปู
การแสดงทุกอย่างครับ
อ้าวเหรอ
การแสดงทุกอย่าง
เออการแสดง
อันนี้ก็เออนักเรียนเอ่อโฟฟาอสว
เออ
อันนี้ก็สนใจการแสดงอย่างสุดขั้น
เป็นไง
เราก็มสว
เออใช่
เราก็มสวเราก็
เออ
การแสดงหมดนะ
ก็คือเด็กการแสดงหมดเลย
ในการแสดงหมดคุณเชื่ออะไรไม่ได้หรอกครับ
การแสดงมันคือการแสดง
แล้วคุณแจนมสวมาไหม
เออหนูเรียนการเมืองมาค่ะ
เออ
หนูเป็นได้แค่สักขีพยานให้กับทุกคนค่ะ
อ๋ อ
โอเค
อ่ะจริงๆพอเราเห็นเขาจิ้นกันเราสองคนแบบด้วยความที่เราสนิทกันเรา
ขนลุกครับ
ว่ามันเป็น
ตลก
ขนลุกตลก
เออเนี่ยแหละ
ยังไงยังไงยังไง
ตลก
ตลกยังไง
มันเพื่อนกันเนี่ยคือมันสนิทกันหมดอ่ะ
ไม่ แต่นี่ชอบอ่ะ มันน่ารักอ่ะ
โอเค
ขอโทษเออมันชอบชอบจิ้นอ่ะ
แก
มันดูแบบตลกอ่ะแบบน่ารัก
เออก็คือแต่ไม่ได้เดี่ยวอะก็คือต้องสั่งอย่างนี้เลย
แต่แล้วนนท์ตอนที่ร่วมรายการกันพอเขาแซวกันเราคนนั้นมันเรารู้สึกว่า
ตลกครับตลก
เฮ้ยเขาชอบกันจริงไหม
มันมันพอเราสนิทกันมากๆเรารู้ไส้รู้พุงเราเราทุกอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่ามันตลกมันแบบว่า มันจะขนลุกนิดหน่อยอ่ะหมายถึงว่าแบบมันจะเป็น
อืม
feel แบบเพื่อนกันมากๆแบบ แบบไอ้มึงอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบ
ไม่ คือณนนท์อยู่หลังกล้องแล้วไม่เห็นทุกอย่างมันคือจริงแต่ว่า
อ่า
อ่ะเรา
สิ่งที่คนอินอ่ะเดี๋ยวคือ
อ่า
ใน TikTok ที่เขาตัดมา
แกเป็นคนห้ามคนนะ
ไม่ใช่
นี่คือมันต่างกัน
คือเอาง่ายๆจริงๆเวลาเราถ่ายรายการเวลาไปออกรายการเล่นเกมอะไรเงี้ย
อ่า
มันไม่ใช่การแสดงนะมันคือการตีกันจริงๆ
อ่า
เออ
เออ
แต่ว่าการไปตัดต่อใน
ใช่
TikTok ต่างๆคลิปที่ทุกคนเห็นนะอันนั้นเป็นเรื่องของการตัดต่อนึกออก
ใช่
อ่า
ป่ะแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะไม่มีทางที่จะมาแบบเขินกันไม่มีแน่นอน
อันนี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่นะครับเมื่อกี้
คุยเรื่องคุยเรื่องเรื่องว่า
ว่าน้ำตาล
เข้ามาตอนไหนนะ
เขาจะจิ้นกันมากกว่านี้ไหมอ่ะแล้วตัวแจน
เออมากับน้ำตาลเขาเป็นแฟนกันไหม
ตัวแจนเองมีมีมีเห็นทั้งคู่อะไรเงี้ยมีเคลียร์ไหม
เธอเธอว่าเขาเป็นแฟนกันไหมนะนนท์ เออ
เออเธอ
เออ
เพราะนั้นนนขนลุกอ่ะ
คิดว่าเขาเป็นแฟนกันไหม
แล้วนนท์คิดว่าเขาเป็นแฟนกันไหม
ผมรู้จักเขาไงผมจะไปหลอกได้ไงเราคือมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วสองคนนี้คือมัน
เออ
มันมันเพื่อนกันมากๆอ่ะมันสามารถคือน้ำตาสามารถตกหัวมาได้อ่ะ
เฮ้ย
มันเลยมันเลยไม่ไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น
เอาเรามันต้องเป็นภาพประกอบมาถ้าพูดขนาดนี้
โชว์หน่อย
ไม่เออ
ไม่เอางี้ปกตินะ
โทษนะฮะอันนี้เอาผมเข้ามาทำไมนะครับ
ไม่ปกติอ่ะ
เราอยู่ในรายการ
อ๋ออยู่ในรายการด้วย
ปกติอ่ะมันจะมีแบบไปด้วยกันแบบเฮ้ยเพื่อนกันอะไร
แทน แทนอ่ะ
ไม่
เงี้ย
อ่า
ไม่เป็นสักขีพยานอยู่แล้ว
ไปแต่ว่าแน่นอนอะเขางานเยอะเขาต้องซ้อมคอนเสิร์ตมันเลยเหมือนแบบว่าแล้วน้ำตาลก็ไปถ่ายละครเรื่องเดียวกับมาร์คด้วยอะไร
อ่า
เออเออใช่ใช่
เงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบว่าสนิทกันมากขึ้น
รัฐไวไลท์
หน่อย เป็นไง
ไม่
แล้วแต่หลัง
บ้าง
คือจริงๆ
และการด้วยความที่เราจิ้นมาสองคนเราคิดว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกันมั้ย
มีโอกาสไหมมีโอกาส
หนูกลายเป็นจิ้นเขาไปแล้วเหรอ
เออ
เออไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าแบบวันไหนผีมันผลักหรือเปล่าคือ
โอ้
ว้า
เราไม่รู้อนาคตอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออ
เออตอนนี้เขาเขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนกัน
แล้ว
ไม่เห็นจะไปตอบให้
แค่นั้น
แล้วเราแอบเชียร์ไหมเราแอบเชียร์ไหมถ้าเกิดว่าผีจะผลักจริง
ความหวัง
ฉันเชียร์หมดทุกคู่อ่ะใครมีคู่ไหนฉันเชียร์หมด
ว้
ใช่ฉันก็เชียร์หมดทุกคู่เหมือนกัน
แล้วคู่เราโอเคใช่ไหม
ค่ะ
คู่เรา
โอ้
เอา
เออเออ
เอาเอา
เออ ถอยเลย
ตามนั้นตามนั้น
เออ
แล้วผ่านมาเวลามาเหงากันไหมครับสี่คนเลย
ผมไม่เหงานะ
ทำไมอ่ะเรามีแล้วเหรอ
เออเรามีดอกไม้ดิ
ไม่มี ผมรักตัวเองมากผมอยู่กับตัวเองได้
น้ำตาลเหงาไหมลูก
ไม่เหงาค่ะ
เออ
จริงๆอ่ะพวกหนูไปกินข้าวด้วยกันมาแต่มันเป็นการไปกินข้าวแบบเพื่อน
เอาไปหลายๆคนไปหลายๆคน
เป็นทริปคนโสดเหรอเป็นทริปคนโสดเหรอ
จริงเหรอเธอไปกินข้าวกันวันวาเลนไทน์เหรอ
มันไม่ได้ไปกันแค่สองคน
แต่ที่ไม่โสดไง
เอ้ยทำไม
เฮ้ยไปกินกับใครมา
ไม่ใช่อย่างนั้นอะไรยังไม่ได้บอกไปกินข้าวเลย
ไม่โสดเขาไม่โสด
อ๋อ
ก็ไม่โสดอีก
เออ
พี่พี่สื่อครับเป็นสิบเลยเนี่ย
เออ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะ
อ๋อเหรอเหรอ เออเป็นยังไงบ้าง
วันนึงวันนี้ใครพูดจริงไม่ได้พูดน้องนนท์เราเป็นรุ่นพี่เราคิดว่าเออ
รุ่นพี่ไปแล้วรุ่นพี่ไปเลย
เรามาก่อนเราอยู่มาก่อน
มาก่อนแล้วเราช่ำ
อะไรนะทำไมนะ
เออแต่แล้วน้องๆพูดมาเนี่ยคนนั้นบอกว่าไม่โสดคนนี้มาโสด
อ่าไปแล้ว
พูดจริงไหมเนี่ย
มีใครพูดไม่จริงบ้าง
ความโสดของเขา
ผมอยากรู้ว่าอะไรในสื่อบันเทิงมันจริงบ้างครับ
ตรง
เอาอย่างนี้เลยเราสามารถแบ่งได้ว่าอะไรเป็นเรื่องจริงอะไรไม่ได้
ระวังระวังงานเข้านะโลก
ไม่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมันมันแล้วแต่ว่าเราจะอนุญาต
เออ
เออ
ให้เข้ามาตรงส่วนไหนบ้าง
ใช่เออตอบดีตอบดีแล้วเราโสดไหมครับ
ใช่ อะไรนะครับ
เราเราโสดไหมครับ
เรารักตัวเองมากๆ
อุ้ยเราเราคำตอบเขาไหมครับ
อะไรนะครับ
เราคำตอบเขาหรือเปล่า
ไฟสีสวยสุดๆ
ทำไมไฟเอาไฟมันแรงเหรอลูกเดี๋ยวพี่หนีไฟให้
อะไรนะ Laneige ดีมากๆเลย Laneige ดีสุด
ดีมากอยู่วงการมานานการแสดงได้ลูก
เออ
ๆอะไรนะ
การแสดงได้อยู่
แสดงได้เออชนะ
เออได้อยู่ได้อยู่
เออพี่เชื่ออยู่
เลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แต่ขอน้ำตาลค่ะ
แต่ตอนนี้มาร์คกำลังงง
ขอถามน้ำตาลนิดนึงหลายๆคนยังเข้าใจผิดคิดว่าพี่ชายเราเป็นแฟนกับเราเออ
โอ้ใช่แปลกมาก
ทุกคนยังเข้าใจผิดอยู่เลย
ใช่คือพี่ชายพี่ต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดม
เออ
อ่า
กับน้ำตาลทิพนารีวีรวัฒโนดม เป็นพี่น้องแท้ๆกันนะคะ ไม่ใช่เป็นแฟนกันนะคะ
เออหรือว่าเป็นเพราะว่าเราแบบว่าเจอพี่แล้วก็ถ่ายรูปกันแบบหวานๆอย่างเงี้ย
ก็อาจจะนึกออกปั๊บน่าจะเป็นแบบ feel ไปถ่ายขอบสนามบอลแล้วก็นึกว่าแบบนี่เป็นแฟนนักบอลแต่ไม่ใช่ค่ะน้องสาวที่หาเวลาไปเชียร์พี่ชายเฉยๆนะคะ
เออ คือยืนยันเนาะว่าเป็น
ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆค่ะ
บ้านต้องยืนยัน
อันนี้มัน
ตาม
กว่านี้อีก
เรื่องนี้มันนานมากเหมือนกันนะ
คนเข้าใจผิดเราเยอะ
เออ
เอาง่ายๆตอนเข้ามา จี เอ็ม ที วี ใหม่ๆมีคนถามว่าเขาแต่งงานกันแล้วเหรอเขาใช้นามสกุลเดียวกัน เป็นพี่น้องที่คลานตามกันออกมาเลยค่ะ
เอออันนี้มีคนเข้าใจผิดไหมลูกก็ยังมียังมีคนงง
อาจจะมีบ้างหนูเคยเห็นในคอมเมนต์อะไรเงี้ยแบบนี่แฟนต้นเหรอ ก็อาจจะยังแบบยังไม่ยังไม่เคยเห็นหน้าเราอะไรอย่างเงี้ย
พี่โตเขาก็โพสต์รูปคู่กับแฟน
ใช่เขาหวานมากเนาะเออ
เออแล้วเราเมื่อไหร่จะหวานแบบพี่เขาครับ
เอารออยู่รออยู่เปิดใจอยู่แล้วเราอ่ะ
เออ
รอถึงสี่สิบไหม
ไม่ออกปะ
เปิดเปิด
รอถึงสี่สิบไหม
เออเออ
สัมภาษณ์รวมดีกว่า
อ่า
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องธรรมดารอสี่สิบแล้วถ้าผมไม่มีใคร
ถูกปะล่ะถ้าสี่สิบ
ยืนเหมือนเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าวแต่คนเนี้ยพี่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน
อะไรนะ
อะไรอีกยังอีก
เธอเธอเสียหายนะ
ยังอีก
เธอเสียหายนะในสื่อรู้ว่าแบบเธอไม่โสดเนี่ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่พี่
อ๋อเหรอแล้วยังไงมันยังไงยังไงหรือว่าแค่จิ้นกันเฉยๆเหรอ
อย่าเพิ่งสรุปอย่าเพิ่งสรุป อย่าเพิ่งสรุปคือ คือทุกคนเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อเหรอ
เออทุกคนรักกัน
ตอบตะกุกตะกักแล้ว
แล้วเขาแล้วเขานับถือหนูเป็นเพื่อนไหม
อันนี้ต้องถามเขาค่ะ
อ่า
ถ้าเกิดเขาบอกหนูว่าเป็นแฟนทำไง
เอาพูดชื่อเลยเหรอ
เออ
เราพูดชื่ออีกบุคคลที่เขาไม่อยู่
ซีรีส์ลงมาใกล้จบแล้ว
เออ
อ๋อ ก็สนุกมากค่ะเชลลี่เมจิกฝากด้วย
อ่า
พวกเธอไม่มีหลุดความลับเลย
แต่วันนี้มันเก่ง
อ่ะสุดท้ายแล้ว
นะ
ก็คือเมื่อสี่คนนี้คือยังโสดเนาะ
นะอ่ะ
ถ้าสี่สิบก็อย่าค่อยมาว่ากัน
เดี๋ยวว่ากัน
ผมอยากรู้ว่าฟังจากอัลบั้มผมผมไม่โสดได้หรอ เพลงสิบสองเพลงอกหักไปแล้วแปด
เออ
อันนี้คือผมไม่โสดได้หรอ
อันนี้ขายของนิดนึง
อ้าวก็มี
เราต้องโสด
ป่ะอ่ะแล้วขายเลย
มีคนอาจจะมาเติม
อ่ะให้
เราต้องโสด
เต็มหัวใจเธอไง
อะไรนะฮะ
นั่นดูให้ดูขายงานให้คอนเสิร์ตที่กำลังจะมี
ครับคอนเสิร์ตนะครับคอนเบียวนะครับคอนเสิร์ต
เออมาส่วนเดียวด้วย
บัตรยังขายอยู่นะครับผมเล่นวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับที่ธันเดอร์โดมนะครับถ้าสมมติใคร มีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับพาแฟนพาเพื่อนนะครับพาปู่ย่าน้าอานะครับไม่ว่าจะใครนะครับเพราะว่าพามาได้นะครับเป็นคอนเสิร์ตน้ำดีนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่เอ่อเหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับผมทุกอายุทุก
เออ
range นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอ่อคนที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ สามารถดูได้นะครับดูได้ทุกเพศทุกวัย
เออ
เออ
ไป
มาเบียวไปด้วยกัน
พามาเบียวไปด้วยกันครับผม
เออก็ต้องมาลุ้น
ตอนนี้พร้อมไปถึงไหนแล้วแน่นอนคิดว่าพร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้คอนเสิร์ตแล้ว
อะไรนะครับ เออตอนนี้กำลังเริ่มหลายๆยุคหลายๆอย่างอยู่ครับเริ่มเคาะเริ่ม confirm นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนฮะอย่าลืมนะครับฝาก Laneige Playground นะครับงานในวันนี้ด้วย
แต่คอนเสิร์ตเรายาวจริงเปล่า
คอนเสิร์ตประมาณเจ็ดชั่วโมงครับถ้าสมมติว่าใครกลัวอ่อมกลัวอะไรก็สามารถเอา Laneige นะครับไปทาให้ชุ่มชื้น
แต่มาร์คมาร์คได้เลย
มาร์กหน้ามาร์กหน้าดูได้เลยนะครับ
หน้าเลยไป
โอ้เลิศ
เราทำทุกที่ให้เหมือนบ้านนะครับผมใช่ฮะ
โอเคเนาะอ่ะไปหญิงฝากหน่อยมาเลยสักหน่อยไหนๆก็มารวมตัวกันสี่คนแล้ว
ก็ขอฝาก Laneige ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแบบเป็นลายของเอ่อครีมบำรุงนะคะ หรือว่าจะเป็น cushion นะคะ ก็ฝากด้วย ใช้แล้วผิวใสผิวสวยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ มาเป็นครอบครัว Laneige Family กับพวกเรานะคะอุ้ยขอขายนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ขายเลยค่ะ
อ่ะไหนไหนจะจิ้นอะไรอย่างเงี้ย คือเราเล่นละครด้วยกันใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตเป็นแบบว่า
อ๋อ
Last Twilight New Dawn Live on Stage นะคะก็จะได้เห็นมาร์คกับน้ำตาล
ใช่ใช่
อาจจะมี moment ต่างๆ เพราะในเรื่องเล่นคู่กัน
อ่าแล้วใส่ชุดแต่งงานไหมอ่ะ
อันนี้ก็ต้องไปดูไม่รู้
แล้วตอนนั้นที่ใส่มันเขินไหมหรือว่ายังไง
ตลก ขำ
ตลก
อะไรอ่ะมันดูจิ้นนะมันดูมันดูแบบว่า
มันดูแบบว่า
วิง
moment
เอางี้อยากรู้ตลกไม่ตลกใกล้แค่คืบหรือแค่ไหน ก็ไปดูได้นะคะที่ Last Twilight
งานได้เนาะความจริงมันทำให้เรามีงานเนาะ
ด้วยก็ด้วย แต่ก็อยากฝากจริงๆ อยากให้เห็น moment ของเราสองคนความเป็นเพื่อนความสนิทของเราบนเวทีแหละว่าแบบเออนะตอนนั้นอะ
ความสนุก
ณตอนนั้นตอนซ้อมเราอาจจะทำได้ดีแต่พอมาเจอทุกคนอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบหลุดคำออกมาอะไรก็อยากจะฝาก
มามามา
เราจะได้เห็น moment นั้นไหม moment หวานเหมือนอยู่ในซีรีส์
อ่าผมตอนที่มีคอนเสิร์ตเนี้ยผมเดินบอกน้ำตาลเลยว่าเออเพื่อนถ้าแบบในซีรีส์อ่ะเต็มที่เลยนะเราก็เล่นแบบในซีรีส์เต็มที่เลยนะแต่ข้างนอกก็คือมาน้ำตาล แต่ถ้าในแบบในในคอนเสิร์ตนั้นอ่ะเราไปใน night กับพอใจ ถ้าทำอะไรไปก็คือในซีรีส์นะ
หนูว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว หนูเป็นคนบอกด้วยซ้ำว่าซีนแต่งงานอ่ะให้จูบเลย
เออแล้วใครไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอ
ใช่คือบทมันไม่ได้เขียนว่าจูบแล้วผมก็เคารพบทผมก็ไม่อยากให้แบบเฮ้ยไปจูบแบบเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย
แล้วนนท์นะนนท์นนท์เริ่มสงสัยแล้ว
ตอนนั้นพร้อมเลย
สงสัยมั้ยสงสัยมั้ย
ไม่สงสัยครับเป็นการการทำงานปกติเลยครับใช่ผมทำงานกับน้ำตาลมาก็เป็นอย่างนี้เลย
ก็ เราก็จูบกันเหมือนกัน
ก็เป็นอย่างนี้เลย
การแสดงนั้นนนท์เริ่มไม่ได้แล้วตรงนี้
โอเคขอบคุณครับเด็กๆ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ ไม่มีเสิร์ชแล้วไปเขาเดี๋ยวพี่ไปต่อ insert เด็ก insert
เอาปูกลับไป
ด้วย